เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วน อ้วนนั่งลงก่อน อ้วนนั่งลงก่อน ตาไปโดนอะไรมา เข้าเข้าบ้านแป๊บเดียวเนี่ย ดูดิ นั่งลงก่อน ตาไปโดนอะไรเนี่ย ไปมุดอะไรมาเนี่ย โอ้ยไอ้อ้วน เข้าบ้านไปแป๊บเดียว ไปเอาขนมแป๊บเดียวครับ โดนซะ <laughs> เดี๋ยวยังง่วงอยู่ยังง่วงอยู่ <laughs> คือเพิ่งตื่นครับ แล้วก็ออกมาวิ่งเล่นนี่ครับ <coughs> อืมยัง ยัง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 จะคนอีกอยู่ อ่ะตื่นมาก็กิน อ้วนแล้วไปโดนอะไรเนี่ย หึตาไปโดนอะไรเนี่ย อืม มัวแต่ไปแถนั่นแถนี่นั่นนะ อืม อืม อันนี้คือ skill ขั้นสูงสุดครับ กระดก เรียกว่ากระดกกิน จะร้องทำไมเนี่ย <laughs> จะกลนอยู่ทำไมอ้วน อ่ะ อ่ะ ดูครับ ดู skill การกระดก <laughs> มุดไปอีก <coughs> อ่ะนั่งลงดีๆอ๋อ มันชิ้นยาว พอมันกัดแล้วมันจะ หักลงพื้นครับ เดี๋ยวต้องชิ้นหนึ่ง อ่ะพอแล้ว ถ้ามาเก็บนั่งก่อน นั่งก่อน <laughs> บอกให้นั่ง นั่งลงก่อน <laughs> นั่งลง <laughs> แล้วมีมีหงุดหงิดด้วยมีหงุดหงิด นั่งลง เอา เอาจะเอาไงดีจะเอาชิ้นใหม่หรือชิ้นเอานั่งลงดีๆ <laughs> หงุดหงิดเว้ย ว่าหงุดหงิดอะไรอ่ะ นอนไม่พอหรืออะไร เอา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 ไม่ต้องนั่งก็ได้อ่ะ <laughs> เหนื่อยนี่หงุดหงิด <laughs> คือคือต้องเข้าใจว่าอ้วนเพิ่งตื่นครับแล้ว แล้วก็เลยให้ออกมาเดินเล่นครับ แล้วการที่เพิ่งตื่นนี่คือยังมีลูกหงุดหงิดด้วยครับ คือขนาดเรื่องกินนะ ยังหงุดหงิดอ่ะ คิดดูดิ อ่ะ อืมดูขาหน้านี่แบบชิดเลยฮะดู อืม <coughs> อ่ะหมดแล้ว อ่ะไปวิ่งเล่นไป เดี๋ยวเย็นไปตัดเล็บ อ๋อยังเหลือเก็บตกอีกอ้วน เหมือนหมูนะอ้วน เสียงเนี่ย หมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> ยังมีคาใจ <laughs> ว่าหมดหรือยัง <laughs> โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ